แต่อยากรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้นมแม่ลดน้อยลงหด ยาฝังคุมตั้งแต่วันคลอดตอนนี้ได้3 เดือนแล้วน้ำนมหดเกี่ยวกับยาที่ฝังไหมยาฝังนะคะเป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะคะไม่ได้ส่งผลลดปริมาณน้ำนมแม่แต่อย่างใดนะคะแต่อยากรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้นมแม่ลดน้อยลงหดนมแม่ค่ะแปรผันตรง กับที่คุณแม่เอาน้ำนมออกมาเธอเอาฉันออกมาฉันก็จะมีน้ำนมเพิ่มนะแต่ถ้าเธอไม่เอาฉันออกอ่ะฉันน้ำนมฉันก็ไม่เพิ่มดังนั้นถามว่าถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยค่ะคือมีการเอาน้ำนมออกสม่ำเสมอคำว่าเอานมออกคือแล้วแต่เลยนะทำยังไงก็ได้ไม่ให้นมสิงสถิตอยู่ที่เต้าเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่นมค่ะมันสิงสถิตอยู่ที่เต้านะคะมันก็จะบอกสมองคุยกันบอกว่าดูสินมตั้งเยอะตั้งแยะเต็มเต้าคัดจะระเบิดแตกอยู่แล้วนะคะเนาะก็ไม่เอาน้ำนมออกมาแสดงว่าเขาไม่ต้องการมันก็จะคุยกันกับสมองนะคะเนาะนินทาเธอบอกว่าดูสินมเต็มเต้าคัดจนป่านนี้ยังไม่เอาออกอีกนะคะบอกสมองบอกว่าสมองไม่ต้องสร้างเพิ่มขนาดมีอยู่ในเต้ายังไม่เอาออกเลยนะคะเนาะจะเอาออกตอนไหนออกตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะถ้าสมมุติว่าเราค่ะอยากจะหลอกร่างกายเราบอกว่าเฮ้ยที่เธอสร้างอ่ะมันไม่พอเฮ้ยที่เธอสร้างอ่ะมันไม่พอเราเอามันออกบ่อยๆค่ะคุณแม่คะเราการที่เราเอามันออกบ่อยๆค่ะมันเหมือนเป็นการหลอกร่างกายว่าเฮ้ยที่สร้างมาไม่พอนะเอาออกทุก2 ชั่วโมงเฮ้ยที่สร้างมาไม่พอนะร่างกายจะเริ่มเรียนรู้ว่าเอ้าสร้างมาไม่พอเหรอเฮ้ยเอาออกบ่อยมากเลยเอาออกบ่อยมากเลยออกบ่อยมากเลยเขาจะทำนะคะเนาะแปรผันตรงทำให้น้ำนมอ่ะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะเขาได้รับการกระตุ้นว่าที่เขามีอยู่อ่ะเขาไม่พอเขาก็เลยจะต้องเอาออกบ่อยๆดังนั้นที่คุณแม่เคยถามว่าจะต้องปั๊มนมเอาลูกเข้าเต้าทุก3 ชั่วโมงทุก3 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 ชั่วโมงนั่นนะคะนั่นคือนะคะเนาะเพื่อเป็นการที่เรากระตุ้นให้นมแม่มีการสร้างและมีน้ำนมออกมาสม่ำเสมอตลอดต่อเนื่องถ้าเรามีการเอาน้ำนมออกลูกดูดนะคะปั๊มนมให้ได้บ่อยๆเลยทุก3 ชั่วโมงทั้งกลางวันกลางคืนแล้วทำเสมอตลอดต่อเนื่องยาวไปนะคะเนาะนมของเราค่ะก็จะไม่หนีหายไปไหนและนมเราก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานะคะเนาะคือแบบปั๊ม ตับปั๊มห่างปั๊มแบบหรือว่าเอาลูกดูดนะคะเนาะทางห่างเนี่ยค่ะโอกาสแนวโน้มที่นมของเราจะลดน้อยลงก็ย่อมมีเช่นเดียวกันนะคะเนาะหรือคุณแม่เจ็บป่วยคุณแม่บางคนเจ็บป่วยไม่สบายตัวเองอ่ะเป็นไข้ไอน้ำมูกท้องเสียต่างๆเนี่ยค่ะการเจ็บป่วยของเราเองอาจมีผลทำให้ปริมาณน้ำนมของเราลดน้อยลงได้หรือคุณแม่บางคนเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไทรอยด์โรคต่างๆอาจจะมีผลบางคนเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีผลทำให้ปริมาณน้ำนมของคุณแม่ค่ะลดน้อยลงแบบนี้ก็คือเจอได้หรือคุณแม่บางคนนะคะเนาะอดข้าวอดน้ำเธอเคยเห็นไหมคุณแม่ที่แบบคลอดลูกมาปุ๊บแล้วก็ไปอยู่กับบ้าน สามีหรือว่าไปอยู่กับบ้านตัวเองแล้วคนที่บ้านห้ามแม่ไม่ให้กินนั่นไม่ให้กินนี่ตีมือนั่นนู่นนี่ให้คุณแม่หากินแต่ข้าวกับปลาย่างนะคะหรือเนื้อย่างย่างเกลืออย่างเงี้ยค่ะพลังงานอยู่ไหนก่อนคุณแม่เขายังไม่สิ้นชีพก็บุญขนาดไหนแล้วนะคะนึกออกไหม คือคนเรากินเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อ แต่นี่อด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 เขาหมดเลยหนึ่งร่างกายเขาจะมีชีวิตยังไม่มีแรงเลยนึกออกไหมคะเนาะจะเอาแรงที่ไหนนะคะ ไปสร้างน้ำนมให้ลูกเขากินนึกออกไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าถูกอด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 สั่งงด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 บางทีมันตรอมใจนะคะคุณแม่ขาจะต้องบอกเลยว่าคุณแม่บางคนอ่ะนมแม่ลดน้อยลงหดนะคะ เพราะว่าเนี่ยอยากจะกินอะไรที่มันมีความสุขก็ไม่ได้กินถูกสั่งห้ามสั่งงดอะไร ซึ่งการงดอ่ะเป็นสิ่งที่ไร้สาระมากแต่เข้าใจไหมก่อนเนาะก็เลยก็เป็นงงบางทีก็คือว่าเนี่ยค่ะอดโดยที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะคะเนาะคือบางทีคือแบบเทสดีนะเขาไม่ให้ห้ามหายใจอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่อากาศก็ห้ามสูดหายใจเข้าไปนี่คือแบบเกินไปแล้วอะนึกออกไหมคะเนาะดังนั้นก็คือว่าเราอะค่ะคือจะต้องแบบกินข้าวกินให้อิ่มอย่าอดนะคะ น้ำก็เหมือนกันบางคนเป็นคนที่กินน้ำน้อยมากเลย ซึ่งน้ำเนี่ยสำคัญจำเป็นมาก 2-3 ลิตรต่อวันจะต้องกินให้ถึงกินให้ครบกินให้พอนะคะเนาะแล้วก็งีบนอนคือคนเรามันต้องนอนการนอนคือการ booster แต่ก็ไม่ใช่ว่านอน 18 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ใช่นะคะคือจะต้องแบบงีบนอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาปั๊มนม ดูรูปลูกหอมแก้มลูกนะคะเหล่านี้ตั้งหากจะทำให้เราค่ะมีปริมาณน้ำนมที่เพิ่มขึ้น หรือจะต้องบอกเลยว่าคุณแม่บางคนนะคะคือเราอ่ะไม่ได้เรียนมาทางสายการแพทย์ และคุณแม่เองค่ะก็แบบไปใช้ยานะคะ โดยที่แบบไปหาซื้อยากินเอง แล้วยานั้นนะคะดันลดปริมาณน้ำนมของคุณแม่ยกตัวอย่างเช่น ยาลดน้ำมูกเม็ดกลมสีเหลืองที่ชื่อว่าคลอเฟนิรามีนยาซูโดอีฟรีดีนอย่างเงี้ยค่ะ คือกินแล้วอ่ะหรือแม้กระทั่งยาเมารถเงี้ยค่ะ คือกินแล้วอ่ะมันส่งผลทำให้นมแม่ลดน้อยลงหดเงี้ยเราไม่รู้เราก็กินเข้าไปอ่ะปรากฏว่ายิ่งกินนมแม่ยิ่งลดอะไรแบบนี้เป็นต้น หรือบางคนค่ะไปฉีดยาคุม แล้วก็แบบเขาถามว่าจะฉีดยาคุมแบบไหนดีคะมีแบบทุก1เดือนกับทุก3เดือนถ้าทุก1เดือนเนี่ยประจำเดือนมาตลอดนะคุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงเนาะเขาจะชอบแบบมีประจำเดือนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไม่รู้เขาก็บอกเดี๋ยวฉีดยาคุมแบบ1เดือนนะคะ ซึ่งยาคุมแบบ1เดือนเป็นยาคุมนะคะเนาะที่เป็นแบบมีเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสโตรเจนซึ่งอีเอสโตรเจนนี่แหละตัวดีนะคะเนาะคือฉีดเข้าไปปุ๊บลดปริมาณนมเขาค่ะ แล้วจะดูดยาออกยังไงก่อนมันไปอยู่ในร่างเขาแล้ว นมเขาก็ลดน้อยลงหดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในบางทีค่ะ เวลาที่เป็นคุณแม่ที่ให้นมบุตรอะเวลาจะทำอะไรอะจะต้องแบบปรึกษากับคนที่คือเข้าใจเรื่องนั้น ถ้าสมมติว่าเขานะคะศึกษาแล้วก็เขาเข้าใจเรื่องนั้นนะคะคือคุณแม่ค่ะเหมือนจะเจอทางสว่างคนคนนี้จะช่วยแม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราอะไปปรึกษาคนอื่นที่แบบรู้เท่าๆกัน หรือว่าแบบอาจจะไม่ได้แบบ รู้มากอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้คุณแม่ค่ะ คือแบบเฮ้ยนมลดน้อยลงหดอะไรพวกนี้ได้เนอะประมาณนั้นโอเคไหมก้อน พอได้ไอเดียไหมคะคุณแม่แบบไหนที่ว่าดีนะคะ ถ้าแบบติดขัดอะไรก็คือพิมพ์มาถามได้